รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับที่สิบห้านะครับเมษายนสองห้าหกห้านะครับนะ วันนี้เหมาก็คัดบอลนะครับให้อยู่สองคู่ครับเป็นบอลนะครับ เซเรียอาของอิตาลีนะครับทั้งสองคู่เลยครับคู่แรกครับสเปเชียนะครับพบกับอินเตอร์มิลานครับแต่เวลาเที่ยงคืน ตรงนะครับคู่ที่สองครับ เอซีมิลานครับพบกับเจนัวนะครับแต่เวลา ตีสองนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับโอ้โหนะแป๊บนึงครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับทุกท่านเมื่อคืน นะครับ บาซ่าจะตกรอบนะครับเมื่อคืนอ่ะเหมาก็ตีตีไปบอกนะครับมองนะครับว่า ไม่น่าชนะเกินราคานะครับ นะ เชียร์ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับลูกครึ่งลองบาซ่าไปลูกครึ่งนะครับ จบเวลาครับแฟรงก์เฟิร์ตชนะ สามสอง กินเต็มนะครับโอ้แต่เสียดายครับให้ต่ำไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับนะ เสียเต็มนะครับสำหรับต่ำเต็มเกมนะครับนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับยิงสามลูกรวด นะครับนำ สามศูนย์ นะครับนำ สามศูนย์ นะครับบาซ่าก็ไล่มาครับ สามหนึ่ง นะครับนะแล้วลูกที่สองก็ได้ ลูกโทษนะครับนะก่อนหมดเวลาครับนะ ตีมา สองสาม นะครับไม่ทันนะครับโอ้โหแฟรงก์เฟิร์ตเคลียร์บาซ่าตกรอบ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับทุกท่านนะอ่ะมาต่อครับ คู่ที่สองครับเชียร์ไปที่ลียงนะครับ ที่ราคาปอนะครับ จบเวลาครับเวสต์แฮมชนะลียงไป สามศูนย์ โอ้โหคู่นี้ครับ เสียเต็มนะครับทุกท่านนะ ส่วนบอล วี พี ของอาเหมานะครับ อ่าเรียบร้อยครับกินเหมือนเดิมทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับรวมไปถึงบอลสด นะครับเอาเหมาให้บอลสดนะครับนะทุกวันนะครับใครอยากได้บอลสดนะครับนะ ใครไม่อยากรอบอลเต็งนะเอาเหมาก็ได้นะครับนะ บอลสดนะครับในกลุ่มของเหมาเขาเอาเหมาให้ในกลุ่มนะครับทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับบอลสดนะ นะครับ อ่ะมาดูคู่แรกครับ วันนี้เหมาก็นะครับ นะเป็นบอลนะครับอิตาลีนะครับทั้งสองคู่เลยนะครับนะ นะครับ วันนี้อินเตอร์ก็ เปิดมาก็ลูกควบลูกครึ่งเลยครับนะในบ้านบ้านผลบอลนะครับนะ ต่อสเปเซียนะครับ เอาดูสถิติครับนะสามนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ อินเตอร์ชนะหนึ่งอินเตอร์ชนะสองนะครับแล้วก็เสมอกันที่ หนึ่งเกมนะครับสเปเซียยังไม่ชนะอินเตอร์ได้เลยนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับเอ้ยห้านัดล่าสุดของสเปเซียนะครับ นะครับชนะหนึ่งนะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ แพ้ไปนะครับสองเกมนะครับนะสำหรับสเปเซียนะครับนะห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับ อ่ะมาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดยังไงนะครับในบ้าน ในบ้านก็ถือว่าดีนะครับว่าใช้ได้นะ ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามแพ้ไป สองเกมแล้วครับ แพ้โรม่า หนึ่งศูนย์ แพ้ฟิออ สองหนึ่งครับแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับทุกท่านเห็นไหม แพ้หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดนะครับนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับในบ้านนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของอินเตอร์มิลานนะครับ ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามนะครับแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับ พวกเขานะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ดูเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือน เกมเยือนชนะหนึ่ง ชนะสอง เสมอไปถึงสามเกมนะครับแต่ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนใหญ่ออกเสมอ ชนะก็ โอ้โหแต่เจอแต่ทีมใหญ่นะท่านนะชนะลิอันนี้ชนะลิเวอร์พูลนะครับนะ ยูเว่นะครับนะ ที่เหลือก็ เสมอโตริโน่นะครับนะ เจนัว นะครับเกมเยือนเหมือนจะ ชนะก็ชนะไม่น่าจะขาดนะทุกท่านนะ อ่ะดูตารางคะแนนครับ อินเตอร์มิลานครับอยู่อันดับสองครับแข่งแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะสิบเก้าเสมอเก้าแพ้สามมีอยู่ หกสิบหกคะแนนครับเท่าอันดับ <coughs> สามอย่างนาโปลีเลยนะครับนะ โอ้ถ้าวันนี้อินเตอร์ชนะนะครับ จะขึ้นไปแซง นะครับ เอซีมิลานเลยนะครับทุกท่านนะเห็นไหมครับนะ หกสิบหกคะแนนกับหกสิบแปดนะครับนะ นะครับ ถ้าชนะเกมสามแต้มได้ก็จะขึ้นไปแทนที่หนึ่งนะครับชั่วคราว นะครับวันนี้นะครับนะชั่วคราวเพราะ อินเตอร์มิลานเตะก่อน เอซีมิลานนะครับทุกท่านนะ ส่วนสเปเซียนะครับอยู่อันดับสิบห้าครับ แข่งแล้วสามสิบสองนัดนะครับนะมากกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับ ชนะเก้าเสมอหกแพ้ไปถึงสิบเจ็ดนะครับมีอยู่สามสิบสามคะแนนเท่านั้นนะครับ เกมเหย้าสเปเซียนะครับแข่งสิบห้าชนะห้าเสมอสามแพ้เจ็ดนะครับ เกมเยือนครับอินเตอร์ครับแข่งแข่งสิบห้าชนะแปดเสมอหกแพ้แค่หนึ่งเกม เท่านั้นนะครับทุกท่านนะ เราดูที่แฮนดิแคปนะครับเห็นไหมครับ อินเตอร์เตะก่อนนะครับเอซีมิลานเตะที่หลังนะครับนะทุกท่านนะโหแต่เปิดมาราคาเดียวกันเลยครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ เราดูที่แฮนดิแคปนะครับ เรทแรกเปิดมาครับลูกครึ่งเลยนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ครับ ส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ครับเรทที่สองราคาคงที่ครับลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับนะ นะครับเรทราคาเวอร์เรทแรกสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามครับเรทที่สองไหลไปที่สามลูกนะครับ ลูกครึ่ง เรทราคาเวอร์นะครับสามลูก ก็ถือโอเคอยู่นะครับนะแต่ เอาเหมามองครับลูกครึ่งเนี่ยต่อเยอะไป นะครับต่อเยอะไปจริงๆ นะครับ ก็ไม่น่าขาดเท่าไหร่ครับแต่สูสีครับเหมามองครับแต่เจ้าบ้าน เจ้าบ้านผลงานไม่ดีวันนี้อินนะครับนะ นะครับวันนี้ทีมเยือนต้องการสามแต้มนะครับทุกท่านนะ ห่างกันไม่กี่ตังค์เองนะครับเก้าแปด เก้าสองครับ หกตังค์นะครับหกตังค์เท่านั้นเองนะ อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่าบ่าวขอไปเช็คหน้าเว็บสักหน่อยแล้วกันนะครับ ลูกครึ่ง เก้าสี่ นะครับ โอ้โหมีนะครับ ลูกครึ่งควบสองด้วยนะครับถ้าเป็นลูกครึ่งควบสอง ถ้าเหมานะครับมองไม่น่าขาดนะครับวันนี้นะ นะครับ อ่ะขอเชียร์นะครับเจ้าบ้านแล้วกันนะครับทุกท่านวันนี้นะ นะครับ อ่ะมาต่อครับ คู่ที่สองนะครับ เอซีมิลานกับเจนัวนะครับ สถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เอซีมิลานชนะหนึ่งชนะสองนะครับแล้วก็เจโนชนะหนึ่งแล้วก็ เสมอกันไปครับ ที่สองนัดนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับ ของ เอซีมิลานครับ ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามแล้วก็เสมอไปที่สองเกมนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ มาดูครับ เกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้าน ชนะหนึ่งชนะสองแล้วก็เสมอไปที่ สามเกม นะครับ นะชนะก็ชนะไม่ขาดนะครับทุกท่านเห็นไหมหนึ่งลูกหนึ่งลูกตลอดเลยนะครับนะ นะครับถือว่าผลงานดีครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เอาดูทีมเยอะบ้างครับ ห้านัดล่าสุดนะของเจนัวครับ เจนัวชนะหนึ่งนะครับ เสมอสอง แพ้ไปครับ สองเกมนะครับ มาดูครับ เกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับ <coughs> เกมเยือนของเจนัวนะครับยังไม่ชนะใครเลยครับ เสมอไปถึงสามเกมนะครับ แล้วก็แพ้ นะครับ สองเกมนะครับ ตารางคะแนนครับ เอซีมิลานครับนะ อยู่อันดับหนึ่งครับแข่งแล้วครับสามสิบสองนัดครับชนะยี่สิบเสมอแปดแพ้สี่นะครับ อ่ะทุกท่านจะไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยอ่ะโอเคครับประมาณนี้นะนะครับ นะครับ อยู่อันดับหนึ่งครับเอซีมิลานครับแข่งแล้วสามสิบสองนัดชนะยี่สิบเสมอแปดแพ้สี่มิล หกสิบแปดคะแนนนะครับส่วนเจนัวอยู่อันดับสิบแปดครับนะ แข่งแล้วครับสามสิบสองนัดครับเท่ากันนะครับชนะสองเสมอสิบหกแพ้สิบสี่มิล ยี่สิบสองคะแนนเท่านั้นนะครับนะ โอ้โหหนีตกชั้นนะครับเอาเหมามองนะครับไม่น่ารอดนะครับ นะครับไกยรี่อยู่อันดับสิบเจ็ดนี่นะครับนะมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับ นะครับโอ้โหไม่น่ารอดครับเจนัวนะครับ อ่าเกมเย้าครับเอซีมิลานครับแข่งสิบหกชนะเก้าเสมอสี่แพ้สามครับ เกมเยือนเจนัวแข่งสิบห้าชนะหนึ่งเสมอแปดแพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะครับนะ ดูที่แฮนดิแคปครับ เอ๊ะทำไมมา ต่อน้อยจัง นะครับราคาน้ำน้อยนะครับ เปิดเลทแรกครับเปิดมาครับลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับส่วนเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ เลทที่สองราคาคงที่ครับลูกครึ่งนะครับนะน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลลงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนเยือนไหลขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับเลทราคาเลทแรกครับสองลูกครึ่ง เลทที่สองครับสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับ ราคาลูกครึ่ง เลทราคาเวอร์น้อยนะครับนะ บวกกับทำไมน้ำเจ้าบ้านอยู่เลทหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับนะ เอาเหมานะครับบอกเลยครับคู่นี้ครับ เชียร์ทีมเยือนนะครับนะ นะครับคู่นี้เชียร์ทีมนี้ต่อดูจากสถิตินะครับ ทีมเยือนเจนัวครับไม่ได้เลือกแล้ววันนี้เจออันดับหนึ่ง แล้วต้องการสามแต้มนะครับนะ ราคาเปิดมานะครับไม่สมดุลกันเลยครับสำหรับสำหรับเดี๋ยวราคาโอเวอร์บวกกับน้ำเจ้าบ้านเราล้นเลย นะครับดูน้ำทีมเยือนอยู่ประมาณนี้เองนะครับนะ ไม่สมดุลนะครับคู่นี้นะครับหมอขอเชียร์ทีมเยือนนะครับทุกท่านนะ อ่ะสรุปครับ ทั้งคู่เนี่ยครับหน้าไม่ได้บอลต่อหมดนะครับแต่ดูจากแฮนดิแคปแล้วไม่ work ครับนะ อ่ะคู่แรกครับ เชียร์ที่สเปเชียนะครับ ลูกครึ่ง นะครับนะ หมอให้ต่ำไปด้วยครับ ต่ำเต็มเกม นะครับแล้วก็ ต่ำแรกนะครับให้ไปสามหน้าเลยนะครับสำหรับคู่แรก คู่ที่สองครับ เชียร์ที่เจนัวนะครับ ลูกครึ่งเหมือนกัน นะครับนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกท่านนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะทุกท่านนะ นะครับอยากรับทีเด็ดเพิ่มบอลสดบอลสเต็ปบอล VIP list สูงแรกนะครับมีประมาณ สิบยี่สิบ คู่ อยากได้นะครับในกลุ่มนะครับทุกท่านนะ ยี่สิบสามสิบ คู่เนี่ยนะครับบอกเลยครับ win เยอะที่สุดนะครับ win แบบโอ้โหนะครับท่านเลือกมาครับ หากำไรก็สี่ห้าคู่ก็พอแล้วนะครับหรือจะตามบอลสดนะครับ ในกลุ่มนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับเยอะแยะมากมายนะครับนะ นะครับอาเหมาขอฝากนะครับได้อยากได้ทีเด็ดนะครับก็ในกลุ่มของอาเหมาครับอยากเข้ากลุ่ม ทาง ไอ ดี ไลน์มาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะ นะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามครับท่านจะได้ไม่พลาดครับ คลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ